สวัสดีพี่ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยก4นอยจ้าวันที่22เดือน7 2565กับแอดจอยพารวยจ้า สำหรับผลสรุปหวยฮานอยของวันที่21จ้า นอยเฉพาะกิจ65ลูด ผลจ้าบน869 69มาตรงๆเนาะจ้า69แบบเน้นๆเนาะจ้านอยเฉพาะกิจเด้งบนจ้า69ตรงๆเด่น6ลูด6มาจ้า2ตัวล่าง52 52จับคู่ลูดไปเนาะจ้ามีถึง50เนาะจ้าเด่น5ลูด5เข่าจ้าสายลูดสายวิ่งของเฮาเนาะจ้าเข่าตรงๆเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจจ้า น้อยเฉพาะกิจสายลูดนี่เด้งบนล่างเลยเนาะจ้าพิเศษ10ลูด ผลจ้า232ลูดไปเนาะจ้า2ตัวล่าง13มาตรงๆ13เนาะจ้าได้เฮเด้อจ้า13มาตรงๆน้อยพิเศษจ้า2ตัวล่าง เด่น1ลูด1มาจ้า ปกติ98ลูดผลจ้า40431ปกติรูดไปเนาะจ้า สำหรับ VIP จ้า76ลูดจ้า ผลจ้าบน3 8 3 7 8 3 7มาตัวกับ73เนาะจ้า3773 VIP จ้าบนเด่น7ลูด7มาจ้า2ตัวล่างออก82 82รูดไปเนาะจ้า82อยู่น้อยปกติเนาะจ้ามา V เนาะจ้า ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยสูตรแยก4น้อยวันที่21เนาะจ้ามื้อนี้ก็ถือว่าปังเนาะจ้า เข้า3น้อยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมองใดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้าวันนี้นอยเฉพาะกิจเด่น2 1ลูดจ้า2มี2 4 2 5 2 6 2 7 2 9 1 2 1 4 1 5 1 6 16กับมาเขียน17ก่อนเอา17ก่อนเนาะจ้า16จ้า พิเศษ0 9ลูดจ้า0มี01 02 03 05 06 90 91 92 93 94จ้ะ สำหรับน้อยปกติ10รูด0โซนเนาะจ้ากับพิเศษ 12 14 15 16 18 02 03 04 05 06จ้ะ สำหรับน้อย VIP 76รูด 7มี78 79 70 71 72 67 68 60 69ออกไปแล้วเนาะจ้า61 64สำหรับมื้อนี้ขอกันเบิ้ลไว้เนาะจ้าไซเบิ้ลเนาะจ้าถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเบิ้ล00 66สำหรับเบิ้ลนำไปเป็นแนวทางได้ทุกน้อยเด้อจ้าถ้ามักถ้าชอบจ้าไซรูดไซเบิ้ลของเฮาต้องระวังเนาะจ้ามื้อนี้เพราะว่าชนกันหลายเนาะจ้า99สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าอันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้าเบิ้ล66 00 14 12 17 26 25 24 02 01 06 94 93 91 12 15 16 70 72 78 67 68 64จ้า เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยโดยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้า ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1ติดตามเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มาจ้า สำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า